โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราอย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยโฉบเฉี่ยวและดุดันยิ่งขึ้นไฮลักซ์รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับสีตัวถังที่หลากหลาย รวมถึงสีเขียวเข้มสุดพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกโดดเด่นไม่เหมือนใคร ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบอย่างประณีต ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเบาะหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้า หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบเสียงคุณภาพ และเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบช่วยจอดและกล้องมองรอบคัน ใต้ฝากระโปรงไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยในทุกสภาพถนน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางนักธุรกิจหรือคนที่ต้องการรถกระบะที่มีทั้งสมรรถนะและสไตล์ โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ ด้านหลังของ โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้แสดงถึงความแข็งแกร่งและทันสมัยในทุกมิติ โดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ทรงสปอร์ตที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนและให้ความรู้สึกล้ำสมัย ฝาท้ายถูกเสริมด้วยโลโก้ไฮลักซ์แบบนูนเพิ่มความโดดเด่นเมื่อมองจากด้านหลัง กันชนท้ายถูกออกแบบให้แข็งแรงพร้อมที่เหยียบเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงกระบะ ตัวกระบะท้ายกว้างขวางรับน้ำหนักได้ดีและมีระบบเปิดปิดแบบนุ่มนวล Soft Opening ที่ช่วยให้ใช้งานได้อย่างสะดวกและปลอดภัย สีภายนอกอย่างเขียวเข้มเมทัลลิก เมื่อกระทบแสงในโชว์รูมหรูช่วยเพิ่มมิติให้กับด้านท้ายของรถ ดูเรียบหรูแต่ทรงพลังอย่างมีระดับ เหมาะกับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้ชีวิตสไตล์พรีเมียม โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก ไม่ได้แค่เป็นกระบะสำหรับงานหนัก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิฐานและความมั่นใจจากทุกมุมมอง โดยเฉพาะจากด้านหลัง ภายในของ โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ห้องโดยสารกว้างขวางตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมเบาะหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้า รองรับทุกท่วงท่าการนั่งได้อย่างสบาย แผงคอนโซลกลางทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงและระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกอิสระซ้ายขวา ช่วยให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังมีไฟส่องสว่างแบบ Ambient Light เพิ่มบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก คือความลงตัวของความแกร่งภายนอกและความนุ่มนวลภายในอย่างแท้จริง โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อมอบทั้งพละกำลังและความประหยัดน้ำมันอย่างสูงสุด เครื่องยนต์ขนาด สองจุดแปด ลิตรให้แรงบิดที่ทรงพลังในรอบต่ำเหมาะสำหรับการบรรทุกหนักและการลุยในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะทางเรียบหรือทางวิบาก ระบบส่งกำลังได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองไว นุ่มนวลและมีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมเทคโนโลยีช่วยลดมลพิษทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ฝาครอบเครื่องยนต์ดีไซน์ใหม่ดูทันสมัย เรียบร้อยและแข็งแรงส่วนห้องเครื่องถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ง่ายต่อการบำรุงรักษา ทั้งหมดนี้ทำให้เครื่องยนต์ของไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ขุมพลังสำหรับการขับเคลื่อน แต่คือหัวใจแห่งความมั่นใจในทุกเส้นทาง โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ให้มารุ่นเริ่มต้นมีราคาเริ่มประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ขณะที่รุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และฟีเจอร์พรีเมียมครบครันอาจสูงถึง หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาท ด้วยคุณภาพระดับโลกและความทนทานอันเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก จึงถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าทั้งในด้านการใช้งานระยะยาวและราคาขายต่อในอนาคต